เคยเป็นกันไหมครับ เวลาฟังเพลงแล้วแบบว่า โห อยากจะดึงเสียงร้องของนักร้องคนโปรดออกมาฟังแบบเคลียร์ๆเลย หรือว่าอยากจะแกะโซโล่กีตาร์เท่ๆ แต่เสียงอื่นมันกลบหมด วันนี้ความฝันที่ว่าเนี่ยมันใกล้ความจริงเข้ามาอีก step แล้วนะครับ เพราะว่า Meta AI เขาได้เปิดตัวโมเดลตัวใหม่สุดล้ำที่จะมาเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการกับเสียงไปเลย และนี่ก็คือ SAM Audio ครับ นี่แหละครับ สถานการณ์แบบนี้เราเจอกันบ่อยมากๆ ใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนพูดซ้อนกันใน meeting เสียงบรรยากาศรอบๆ ที่มันดังเกินไป หรือว่าเสียงก๊อกแก๊กแก๊กที่เข้ามาในไฟล์เสียงสำคัญของเรา คือมันเป็นปัญหาที่แบบ โหแก้โคตรยากเลย เป็นปัญหาโลกแตกมาตลอด จนกระทั่งวันนี้ครับ เอาละครับ นี่ก็คือเครื่องมือใหม่สำหรับงานด้านเสียงที่จะมาช่วยแก้ปัญหาที่ท้าทายมากๆ ในการแยกเสียงต่างๆ ออกจากกัน คือ SAM Audio เนี่ยภารกิจหลักของมันเลยก็คือเรื่องนี้แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังประชุมออนไลน์ที่สำคัญมากๆเลย แต่ดันมีเสียงคนเจาะถนนดังเข้ามาตลอดเวลา SAM Audio จะทำหน้าที่เหมือนมีหูทิพย์เลยครับ คือมันจะช่วยดึงเฉพาะเสียงพูดที่เราต้องการเนี่ยออกมาให้เคลียร์ให้คมชัด หรือแยกเสียงเสียงเดียวออกมาจากเสียงอื่นๆที่มันปนกันมั่วไปหมดได้แบบ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ แล้วตกลง SAM Audio นี่มันคืออะไรกันแน่ มันก็คือโมเดลที่ล้ำสมัยมาก ๆสำหรับการแยกเสียงโดยเฉพาะเลยครับ พูดง่ายๆก็คือพระเอกของเราในวันนี้เนี่ยเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการกับความท้าทายเรื่องการแยกเสียงโดยตรงเลย หัวใจสำคัญที่ทำให้ SAM Audio มันเก่งขนาดนี้นะครับ คือสิ่งที่เขาเรียกว่า Unified Multimodal Model ฟังชื่อแล้วอาจจะดูแบบอะไรเนี่ยยากจัง แต่จริงๆ แล้วมันไม่ซับซ้อนเลยครับ มันหมายความว่า AI ตัวเนี้ยมันไม่ได้เข้าใจแค่คำสั่งที่เราพิมพ์เข้าไปเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ แต่มันยังเข้าใจภาพแล้วก็ช่วงเวลาได้ด้วย นี่แหละครับคือจุดเด็ดเลยที่ทำให้มันฉลาดแล้วก็ยืดหยุ่นแบบสุดๆ และคำถามคือ SAM Audio มันแยกเสียงอะไรได้บ้าง คำตอบก็คือโอ้โหแทบจะทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีนะ อย่างการแยกเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น ออกจากกันในวงออร์เคสตราใหญ่ ๆ หรือจะเป็นเสียงพูด สมมุติว่าเราอยากดึงเสียงพูดของคนคนเดียวออกมาจากปาร์ตี้ที่เสียงดัง ๆ ก็ทำได้ครับ ไปจนถึงเสียงทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยนะ เสียงฝนตก เสียงนกร้อง หรือแม้กระทั่งเสียงไอเล็ก ๆ น้อยๆ มันก็สามารถแยกออกมาได้แบบแม่นยำมาก เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว ก็คือการสั่งงานเพื่อความแม่นยำหรือพูดง่ายๆก็คือ เราจะคุยกับเจ้า SAM Audio นี้ได้ยังไง ความเจ๋งของมันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละครับ คือวิธีการ prompt หรือว่าการป้อนคำสั่งเนี่ยมันทำได้หลายแบบมากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆ เลยครับ มาดูกันที่แบบแรกนะครับคำสั่งแบบข้อความ อันนี้คือ basic ที่สุดเลย ง่ายๆ ตรงไปตรงมา แค่พิมพ์บอกไปเลยครับว่าเราต้องการอะไร เช่น พิมพ์ว่า แยกเสียงเบส หรือลบเสียงลม แค่นั้นเลยครับ ตัวโมเดลก็จะไปจัดการให้เราทันที ต่อมาแบบที่ 2 อันนี้เริ่มล้ำขึ้นไปอีก step แล้วครับ คือการใช้คำสั่งแบบภาพ ใช่ครับ เราใช้ภาพสั่งงานมันได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ เราดูวิดีโออยู่ แล้วก็แค่ลากกรอบสี่เหลี่ยมไปรอบๆตัวนักร้อง เพื่อบอก AI ว่าเอาเสียงคนนี้ หรือจะ advance ขึ้นไปอีก คือไปไฮไลท์บนคลื่นความถี่ที่เรียกว่าสเปกโตรแกรม ซึ่งมันก็เหมือนแผนที่เสียงนั่นแหละครับ เพื่อเลือกเสียงที่เราต้องการได้แบบเป๊ะๆเลย และสุดท้ายครับ แบบที่ 3 ครับ คือคำสั่งแบบระบุช่วงเวลา อันนี้เหมาะกับงานที่ต้องการความละเอียดแบบสุดๆ คือเราสามารถระบุช่วงเวลาที่ต้องการบนไทม์ไลน์ของไฟล์เสียงได้เลยครับ feel มันจะเหมือนกับเราเอาปากกาไฮไลท์ไปขีดเลือกเสียงในช่วงเวลาสั้นๆ แค่วินาทีที่ 10 ถึง 12 อะไรแบบนี้เลยครับทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำแบบสุดยอดไปเลย และทีเด็ดของจริงของ SAM Audio มันอยู่ตรงนี้ครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่งนะ แต่เราสามารถผสมผสานคำสั่งทั้ง 3 รูปแบบนี้เข้าด้วยกันได้เลย คือเราอาจจะเริ่มกว้างๆก่อนด้วยการพิมพ์ข้อความเข้าไป จากนั้นก็อาจจะใช้ภาพเพื่อช่วยจำกัดขอบเขตให้มันแคบลง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการระบุช่วงเวลาเป๊ะๆ เพื่อเจาะจงเสียงที่เราต้องการให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด เป็นการปรับแต่ง workflow ที่ยืดหยุ่นมากๆครับ
แล้วคำถามต่อมาก็คือ เทคโนโลยีสุดล้ำขนาดนี้เนี่ยมันเหมาะกับใคร ใครกันที่จะได้ประโยชน์จากเจ้า SAM Audio บ้าง มาดูกันเลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าครอบคลุมแทบจะทุกคนในสายงานสร้างสรรค์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีที่แบบอยากจะรีมิกซ์เพลงโปรด หรือแกะลายดนตรีต่างๆ วิศวกรเสียงที่ต้องการเครื่องมือมาช่วย clean ไฟล์เสียงให้มันเป๊ะขึ้นเหล่าวิดีโอ creator ที่อยากให้เสียงพูดในคลิปของตัวเองคมชัดทุกคำ ไปจนถึงเหล่านักทดลอง นักประดิษฐ์ หรือใครก็ตามที่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ กับเสียงนะครับ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่านี่มันไม่ใช่แค่เครื่องมือใหม่ธรรมดา แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ของวงการเสียงเลยทีเดียว แล้วเทคโนโลยีนี้จะมีความหมายต่ออนาคตของการตัดต่อเสียง และโลกแห่งความคิดสร้างสรรค์ยังไง เรามาดูกันต่อครับ สิ่งนี้มันคือการสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ หรือที่เขาเรียกกันว่า paradigm shift เลยครับ คือมันเป็นการเปลี่ยนวิธีที่เราโต้ตอบกับเสียงไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ จากเมื่อก่อน การจะตัดต่อเสียงแต่ละทีต้องใช้โปรแกรมที่ซับซ้อน ต้องมีทักษะมีความเชี่ยวชาญ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนไปสู่โลกที่ใครๆ ก็สามารถจัดการกับเสียงได้ง่ายๆ เป็นธรรมชาติเหมือนใช้สัญชาตญาณเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดตามไปพร้อมๆ กันนะครับว่า ถ้าเสียงทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันสามารถถูกแยกส่วนแล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่ได้แบบอิสระ ด้วยคำสั่งง่ายๆ แค่ไม่กี่คำสั่ง ลองจินตนาการดูสิครับว่า ความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์แบบใหม่ๆ ที่มันจะถูกปลดล็อกออกมาเนี่ย มันจะพาเราไปเจอกับอะไรที่มันน่าตื่นเต้นและน่าทึ่งได้อีกขนาดไหนกัน